ข้างหลังเขาเป็นไรอ่ะ
ไม่
คุณผู้ชม
ไม่ไม่
ข้างหลัง
ที่เนี่ยเป็นไร
ข้างหลังเขาเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหรอเป็นกระเทย
เอา
แบลอ่ะ ลูกแบลมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปากเป็นไรคะลูก
งงมากเลยค่ะ
แบวมากดูไม่ใช่ตัวจริง
ตัวจริงไม่ใช่อย่างนี้ นางบอกว่านางอยู่ในไอจีนางคู
ครู
น้องบอกตัวเองใช่ไหม
แต่พออยู่ใน Facebook นางจะลนลนนิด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 
มันมีระดับมีระดับ
วันนี้ค่ะขอต้อนรับค่ะ อาจารย์อาค่ะ
ฮัลโหล
อาจารย์อาได้ให้เกียรติกับทางรายการเมียหลวงของเรามาก
กูเกลียดพวกมึงจริงๆ
เปิดตัวแรงมาก
เปิดตัวแรงมากน้ำตาลก็ต้องแบบอดทนนะ
เป็น
จริง
เป็นสายพิธีกรต้องเปิดตัวอาจารย์แรงมาก
เอาแล้ว
อาจารย์อานะคะ เรามาพูดถึงอาจารย์อากันดีกว่าค่ะ
อาจารย์อาคืออะไรคะ ใครให้ฉายานี้คะ
อาจารย์อานะคะ อามาย่อมาจากอายุค่ะ อาจารย์อาคือผู้ปกครองของทุกคนที่
คณิสาสมควรแล้วที่แกไม่ได้
อย่า
ไม่ได้ไม่ขนาดนั้น
แป๊บแป๊บแป๊บนึง
คืออาจารย์อา
โทษนะ
โกรธจริง
ห้าง
แล้วเสียงดังเกินไปเหรอคะ
ห้างไม่ใช่ตลาดเลยครับทุกคนโทษนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ะแต่ว่าในห้องลับ
ทำเหมือนตลาดบางกะปิเลย
ในห้องลับในห้องลับแบบ ในห้องลับแบบ ถ้าไฟไหม้ก็คือเตรียมตัวตายกันให้หมดเลยทางออกไกลมาก
อยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ไหนก็ไม่รู้
เมื่อเช้าเสียงแทบแตกนะคะ มีงานน้ำหูน้ำตาไหลนะเพราะเราเชียร์น้องน้ำตาล
ต้อง
ไม่เราก็ยังภูมิใจในตัวน้อง
ไม่
แล้วทีวีออนไลน์คือกระตุกตลอดเวลามากอยากเลื่อนโทรศัพท์ทิ้ง
โอ้แล้วอาจารย์อาก็มีถ่าย แต่ว่าพวกเราที่แต่งหน้าเราก็จะเชียร์ต่อไปอาจารย์อาจารย์อาก็จะแบบเอ้าถึงไหนแล้วอาจารย์อาก็จะถึงไหนแล้ว ไม่เป็นไรเราให้กำลังใจน้องน้ำตาลนะคะ love ๆค่ะ
ใช่ฮะ
แบวไป
เออน้องปาก
ไม่แล้วกลับมา
ทำไมอะ
ฝรั่งเศสชนะแล้วคืออะไรอ่ะ
การแปลอาจารย์อาของคาริสาจะไม่ถูกแต่ของขุนคือขุนคือคนที่เรียกอาจารย์อาคนแรกทำไมถึงเรียกอาจารย์อาคะ
ครับ ก็
พูดดี
เอาสไปไม่ถูก
ก็เลย มังกรโยก
ๆ จริง ๆ คืออะไรคะ
มามังกรหยกไงจะมีมีเอี้ยกล้วยกับเซียวเหล่งนึ่งไงอาจารย์อาอันนี้เป็นเฮียกล้วย
อ๋อแล้วนี่คืออาจารย์อา
อาจารย์อานี่เฮียกล้วย
แล้วทำไมถึงเรียกหนูว่าอาจารย์ลิงคะหนูอ่ะ
ก็ก็ก็
โถพี่จุ๋ยหนูไม่อีก
ป้าก็ป้าไม่อยู่ไม่นิ่งเลยป้าเต้นตลอด
อ้าวเป็นป้าแล้วซะอย่างนั้นนะคะไอ้คุณไอ้
โอ้ก็เจ็บไปเลย
ติดตามขุนและ
และอาจารย์อา
คาริสาได้นะคะในเมียหลวงนะคะว่าคู่นี้จะลงเอยกันหรือเปล่า
ไม่ก็สรุปนี่เล่นเป็นเมียน้อยไง
ส่วนอาจารย์อา
อาจารย์อารักหนูดีมากค่ะอาจารย์
ไม่อาจารย์อาแซ่บสุดๆ ชุดว่ายนงว่ายน้ำ
ค่ะ
คือว่ายน้องว่ายน้ำเขามีชุดว่ายน้ำใหม่ใช่ไหม
อาจารย์อามี prop เข้าทุกฉากค่ะสปาเกตตี้
ทำไม
น้ำ กระเป๋า พร้อมศาสตร์ทุกคนเลยค่ะ
พร้อมศาสตร์
ต้องบอกว่าออนอินเวอร์ชันนี้แซ่บมาก
แซ่บมากค่ะ
แต่
ออนอินคะ
แต่ออนอินแซบเท่าเท่านี้ยังไม่พอค่ะ มีคนที่แซบกว่าใช่ไหม
ใครคะ
มอลลี่เหรอครับ
มอลลี่
อีมอนเตอร์
มอนเตอร์ เติมหน้าทำไม เติมหน้าทำไมเติมหน้าเพื่ออะไร
อะไร
ก๊อฟก๊อฟ
ไม่กำลังจะไปหน้าเซต
ก๊อฟก๊อฟสวัสดีคุณพ่อหรือยัง
อาจารย์อันนี้คืออาจารย์หม้อค่ะเป็นช่างแต่งหน้าประจำกองเรา
อาจารย์หม้อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนชื่อหม้อฮะหลังจากที่เขาค้นพบตัวเองเขาเปลี่ยนชื่อเป็นมอลลี่
ต้องบอกว่าอาจารย์อาจารย์หม้อเนี่ย ก่อนที่อุ้ยอุ้ยก่อนที่จะมาทำเมียหลวงรู้สึกเกรงมากจนฉี่เหนียว
เกรง
เก่งค่ะ
เนื่องจากต้องมาเจออาจารย์อาจารย์ลิง
อ่
แล้วซัน
เพราะอะไรคะ
า
จุ๋ย
เพราะอะไรคะนี่ฉันอาจารย์ลิงหรือฉันคืออาจารย์จุ๋ย
งง ไม่หายงงหรือยังเอางี้ งงมาก
มอนไม่ใช่กระจกนี่คืออะไร
นี่ไหนเนี่ย
มอน
เฟซบุ๊กเหรอ
เฟซบุ๊กเขาเอง
อ๋อ นึกว่าในไอจีว่าทำไมก็มองไม่
เปิดตัวนะคะเป็น
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแรงมาก
ถือ
มอลลี่
ถือถือโอกาส
ไม่ไม่อยากถามคือไลฟ์ใน ไอ จี มัน save ได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้
ไม่รู้เห็นเขาบอก save ไม่ได้
ก็คือต้องปล่อยไปเลยใช่ไหมเออเราก็เลยมาไลฟ์ในนี้
ปล่อยได้
ทุกคนบอกว่าเรา
ได้
แต่ไลฟ์ใน Facebook สนุก
สนุกกันใหญ่อาจารย์ลิง
ใช่ อาจารย์ลิงค่ะ
แต่เดี๋ยวจะไม่สนุกนะพอเข้าฉากนี้เดี๋ยวจะไปติดตามนะ
จะ
เดี๋ยวออนจะถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอซับไตเติลด้วยไหม
ไม่ค่ะ อันต่อไปคืออะไรพี่ออน
ช่วยด้วยอ่ะลูกผม
อันเนี้ยเหรอ
ทะเลาะกันเหรอ
เขายังไม่บอกเลยอะว่าจะเอาพี่คิดกับ
มีความลูกผมอ่ะ
ไม่แต่อันนี้อันนี้ไม่ได้หนักขนาดนั้นนี่
ค่ะ เรียกใครวะเนี่ย
บวกอะไร
ไม่แล้วกระเป๋าผ้าอยู่ไหนเนี่ย
ยี่สิบสามอ๋อนี่มันสิบสามไม่ได้กระทะไง
เมื่อไหร่เราจะได้ถ่ายกันละเนี่ย วันนั้นนะคะที่มีข่าวนะคะไลฟ์กินหมูกระทะอยู่ดีๆกับ
ลูกเทพโทรไปก่อนค่ะ แล้วก็
<laughs> อยู่ๆก็มีข่าว
มีข่าวมาว่าอาจารย์เราได้ตั้งครรภ์จะบอกว่านี่ค่ะลูก ลูกเทพลูกกอกที่ซ่อนอยู่ที่บ้านอาจารย์นะคะ
<laughs> ก่อนที่จะรู้ข่าวนางวิดีโอคอลมาแล้วกำลังปิ้งหมูกระทะอยู่กับเพื่อนสุดฤทธิ์สุดเดช
เล่นใหญ่มาก เป็นแบบเฮ้ยอาจารย์อยู่ใหญ่ใหญ่
แล้วก็ คือแบบสนุกสนานสุดๆแล้วก็เอ้างงมากฉันมีข่าวท้อง
รู้ไหมคะว่าข่าวนั้นหนูได้เงินมหาศาลมากเลยค่ะขอบคุณทุกสถาน
เอานี่คือส่งข่าวแล้วเนี่ย
อ้าวคาริสาเองเหรอคะ
เอาอีงูพิษ
ไม่ งูพิษมากนอกจากนางงูพิษ
มันยังงูพิษตลอด
ในละครนางงูพิษมากๆคนนี้จะทำให้ดรวิการดาเสียใจอย่างสุดซึ้ง
เออ
ไม่ใช่ค่ะ หนูแค่เด็กกว่าเท่านั้นเอง
โอ้
โอ้โห
โห
ไม่ ถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้วอ่ะ
อาจารย์อาอย่าไปยอมค่ะอาจารย์อา
เรารักกันเราเป็นคู่จิ้นกัน
มัน มันเนี่ยงูพิษจริงๆทำให้แบบวิการดาคว่ำแบบ
จริงๆ
ความ
คว่ำสุด
อ้าวแล้วออนอินนะ
ไม่ค่ะเราต้องแฮชแท็กทีมเมียน้อยร้อยล้านกัน พี่จุ๋ยอย่าไปอยู่ฝั่งเมียหลวงสิคะ
อะไรพี่จุ๋ยนี่พี่จุ๋ยนี่พี่คิด
เอ้า <laughs> ปั่นจนมั่วเอง
ๆเออนี่พี่คริสนี่พี่จุ๋ย
ปั่นมั่ว แต่ว่าเราจะได้
พี่คริสหอวังค่ะ
เราจะได้ดูกันเร็วๆนี้หรือเปล่าพี่คิด
ค่ะ พี่ปรึกษาใครเนี่ย
หรือเปล่านี่ผู้จัดแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่รู้
สืบถามมาอาจจะเป็นช่วงช่วงก่อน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 กลางเดือนนี่แหละ
จุดมันออก
จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เป็นไปไม่ได้น้องเราถ่าย
กลางเดือน
เอา
เสร็จ
นี่จะสิ้น
ไม่เอ้
เดี๋ยว
เดือนแล้วพี่
ยก่อนกลางปี
ไม่ไม่อะไร
ก่อนกลางปี
ก่อนกลางปี
อะไรอะไรก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนกลางปี ก่อนกลางจะบอกว่าก่อนกลางเดือนได้ไงวะไม่
จะบอกว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่ The Face นะฮะสี่กุมภาอย่าลืมดูนะครับ
จะสิ้นเดือนแล้ว
โอ้โห
เอ
โอ้โห
ทำหน้าที่
อย่าลืมโหวตให้คาริสาด้วยนะคะ
อ
คาริสาเป็นอ่ะ
เดี๋ยว
หนูหนู
เธอเป็น
หนูไม่เกี่ยวเธอซีซั่นหนึ่ง
หนูไม่เกี่ยวลูกหนูหนูไม่เกี่ยว
เออฉันก็ไม่เกี่ยวฉันซีซั่นสอง
ขอข้ามซีนแป๊บหนึ่ง
อ่ะค่ะได้ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวจะเป็น นานิรุตกับเมเปิลก่อน แล้วก็เป็นวิกันดากับอำนวยถึงค่อยเป็นวิกันดากับออนอิน
นี่น้องฝึกงาน
น้อง
แกมา
น้อง
ฝึกงาน
ปลุกฉันทำไมฉันนอนต่อได้อีกสองชั่วโมง
น้อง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 ไปเล่นตรงนู้น
ตายแล้วยังไม่ถึงซีนเรา สวัสดีทุกคนนะคะ
พี่ออพี่ออขอโทษทีค่ะขออีกทีได้ไหม
คือคนที่เห็นว่าขุนน่ารักเนี่ย ค่อนข้างที่จะ
เข้าใจผิดเหรอคะ
งงมากงงมาก งงตั้งแต่
เข้า
Gossip Girl แล้วที่ทุกคนเป็นแบบ
ใจผิดนะคะลูกมาตินมาตินเข้าใจผิดนะลูก
อุ้ยชอบพี่ขุนมากอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
นี่นี่นี่เข้ากล้องได้เปล่าอ่ะนี่เข้ากล้องได้ปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หยุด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 
รัก เข้าได้ดิ
ทำไมอ่ะ
ได้ปะ
ได้ดิ
เขาคือเขาคือใครอาจารย์อาแต่ไม่เข้ากล้องนี่คือกล้องซูมอาจารย์อา
เออ ได้ปะวะ
ได้ ได้ทำไมไม่ได้อะ
แล้วบอกได้เลยปะ
ไม่ได้ก็เล่นละครด้วยกันทำไมอ่ะ
ไม่อาจจะไม่รู้
อ๋อนี่คือแฟนขุนเหรอ
ไม่ใช่
น้องคือแฟนขุนเหรอ
พี่คิดนอนไปก่อนนะสามซีนอะกว่าจะถึง
คนนี้ คนนี้ใช่
พี่คิดสามซีนกว่าจะถึงพี่คิด
เรามี
ก็คือต้องเบรกเบรกรัน
เรามีบุคคลปริศนาที่มาเล่น
ครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่เรามีบุคคลปริศนา
เราเคย
ที่มาเล่นในเมียหลวง
ปริศนา ปริศนาฟ้า
เล็
แรก
บ ต้อง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye สวัสดี
อ้าว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ
และอย่าลืมเชียร์หนูกับรายการ
บ๊ายบาย
The Mask Thailand ด้วยนะคะหนูได้ร้องเพลงค่ะ
เล่นเล่นเป็นใครนะลูก เล่นเป็นใครนะ
หนูมีหัว
จริงเหรอจริงเหรอ
อ่า
น้อง The Mask Thailand ดีมากใครคืออีกาพูดมา
หนูรู้
ใคร
อีกา
เฮ้ยเฮ้ย
แต่
กา
ไม่
บาร์บี้กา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 
ไม่อีกา
ว่าไป
อี
อีกาไม่รู้แต่อีงูพิษอยู่เนี่ย
เอา
ตอนนี้อยากรู้ทุเรียนแล้ว
พี่ขุน
ทุเรียนกับอีกา
ก็ อีกาเนี่ยรู้จักอิเล็กอิเล็กตัวบัวไหมซึ่งเขาเป็นคนสนิทเป็นเพื่อนจุ๋ยแล้วก็เป็นคนสนิทกับ
อีเหล็กตัวบวมคืออะไรอ่ะ
คาริสาเป็นคนทำหน้ากากอีก
อีเหล็กตัวบวมคืออะไรอ่ะ
คนสนิทกับคาริสา
า
คาริสามีคนสนิทด้วยลูก
คนสนิทกับคาริสา
แต่ถ้าคุณเห็นอิเล็กตัวบัวแล้วคุณจะตลกมาก
เขาทำ Stylist The Face ไง ตลกมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอจ๋า
ปวง แต่รู้เหรอไม่เขารู้ไม่
ที่รักอยู่ไหน
ไม่รู้เขาเซ็นสัญญาเลย
ได้ เซ็นสัญญาเลยว่าห้ามรู้ว่าเป็นใครสำหรับหน้ากากต่างๆอืม
แต่รายการ ห้ามบอกอยู่แล้ว
ห้ามบอก อาจจะมีพี่คริสก็ได้
ไม่มีค่ะ
ร้องเพลงได้ไหมคะ
อย่าเลยค่ะ
ได้พี่คริสร้องได้
จริงเหรอพี่ร้องเพลงเพราะไหม
อย่าเลยค่ะ ต้องไปอัดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอย่าอย่าอย่าสดสดแล้วงานล่มด้วย
เออเออเหมือนกันอะไม่ได้อะไม่ได้อะร้องเพลงไม่ร้องเพลงแย่มากเลย
อืมไม่ได้สงสารสงสารคนฟัง
ไหนสิ
ร้องเพลงอะไรดีเอาประเทศอะไรเลือกมาก่อน
เนอะเฮ้ยมันเก่ง
อ้าว
โคตรเท่เลย
ฟิลิปปิ
ฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ
นส์อ่าค่ะ
ฟิลิลา ฟลิลิอาโอเล
คาริสาคาริสาคลิปลุกด้วยลูกคลิปลุกด้วย
ค่ะ เอาเหรอ ก็เมื่อกี้พอหนูน่ารักทุกคนก็บอกว่าหนูปลอมพอหนูเป็นตัวเองทุกคนก็ให้หนูคลิปหนูไม่มีพื้นที่จะอยู่แล้วนะ
การไลฟ์รู้สึกว่าจะเริ่มมั่วๆแล้วนะ
ไบโพล่า
เดี๋ยวเราเมียน้อยเมียหลวงเมียอะไรไม่รู้ปนกันไปหมดขอลาไปก่อนไปทำงานกันสักนิดพี่คิดจะนอนด้วยพอพี่คิดว่างสามซีนจุ๋ยว่างซีนหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่มาดูการไลฟ์ของเราและชมไอ้ขุน ชอบชมขุนมีแต่คนชอบชมขุน
ไม่รู้จักไง
ท้อใจ
ผู้ชายไงพี่เราชะนีล้วน เข้าใจปะ
<laughs> โอเคโอเคบ๊ายบายทุกคน
บาย
บาย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ